เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีจะเผาจริงหรือเผาปลอม และตอนนี้ทองคำราคาพุ่งบาทละ 60,000 กว่านะคะ หลายคนที่จนทุกข์ลำบากมาไปขายทองได้ก็ตื่นเต้นได้เงินมาเป็นแสนก็ดีใจนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงปั่นปั่นป่วนป่วนกันไป เพราะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ เราไม่ใช่มนุษย์ค่ะ วันนี้ค่ะจะให้พระอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ มาให้องค์ความรู้พระอาจารย์บอกพระอาจารย์เป็นอะไรก็ได้นะคะ วันนี้พระอาจารย์ต้องมาเป็นองค์ความรู้ให้เส้นทางสายเอก เส้นทางสายเอกสายเดียวค่ะ ที่จะทำให้ทุกดวงจิตเนี่ยกลับไปพบสันติสุขอย่างแท้จริงเจ้าค่ะ เรียนเชิญพระอาจารย์ค่ะ เส้นทางสายเอกเจ้าค่ะ
ก็ การ ดำเนิน ของ จิตแต่ละดวงนะ ได้ สร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาเป็นเครื่องมือ เพื่อไว้ใช้ในการรับรู้ ตัวนี้เรียกว่าอาการรู้ เพื่อไว้ใช้ในการคิดให้ค่าให้ความหมาย ตัวนี้เรียกว่าอาการคิดอาการนึก แล้วก็เกิดผลตามมาจากการให้ค่าให้ความหมายคือเกิดอารมณ์ มีทั้งอารมณ์ฝ่าย พอใจก็คือสุข อารมณ์ไม่พอใจก็คือทุกข์ แล้วก็อารมณ์ละเอียดลงไปเป็นความสงบ แล้วก็อารมณ์ฟุ้งซ่านวุ่นวาย แล้วก็สร้างอาการที่เรียกว่าความทรงจำเป็นเครื่องมืออีก อาการรู้และอาการคิดปรุงทั้งหมดที่กล่าวมานี้ จิตของพวกเราได้สร้างเส้นทางนี้ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือปรุงแต่ง เรียกว่าสร้างกายละเอียดมาห่อหุ้มจิตนั่นเอง หรือจะเรียกว่าสร้างอาการปรุงแต่งมาปกคลุมจิตนั่นเอง จากที่เป็นธาตุว่างใสบริสุทธิ์ ก็มาปกคลุมด้วยการปรุงแต่ง เพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้มีรูปร่างรูปลักษณ์นั่นเอง เพื่อจะได้เรียนรู้นามและรูปได้ แล้วจึงได้เหนี่ยวนำ สร้างรูปขึ้นมาคือร่างกายขึ้นมาอีก เรียกได้ว่าอาศัยนามอาศัยรูป หรือจะเรียกว่าจิตได้สร้างกายละเอียดมาห่อหุ้มตัวเอง แล้วก็สร้างกายหยาบมาห่อหุ้มตัวเอง เหมือนกับสวม ชุดชั้นในแล้วก็สวมเสื้อผ้าชุดชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งนั่นแหละ ตรงนี้เข้าใจไหมนี่คือเส้นทางของพวกเรา ทีนี้จิตก็อาศัยเครื่องมือเหล่านี้ ถือครองเครื่องมือเหล่านี้ว่าเราเป็นมนุษย์ จิตมันเป็นมนุษย์ไม่ได้ แต่ก็ยังหลงอาศัยอยู่อย่างนั้น สำคัญว่าเป็นมนุษย์อยู่อย่างนั้น ตรงนี้เรียกว่าความยึดติด พวกเราเห็นไหมว่าพวกเรากำลังยึดติด ใครเห็นตรงนี้ได้ โพร่งน้ำตาไหลบรรลุธรรมตอนนี้สาธุนะ ง่ายๆ มันเป็นเรื่องง่ายมาก ทีนี้พอพวกเราได้อาศัยนาม อาศัยรูป อาศัยเสียงเนี่ย พระอาจารย์ก็อาศัยเสียงพูดกับพวกเราแบะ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 อยู่ตอนเนี้ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงเหตุปัจจัยหนึ่ง เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรหรอก มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันที่มันพูดอยู่ตอนเนี้ย แต่เนื่องจากว่าพวกเราอาศัยมัน เชื่อว่าเรากำลังคิดกำลังพูดว่างั้น พวกเราเชื่อมันไปแล้ว แล้วพวกเราก็คิดว่าเราเป็นมนุษย์ นั่นเราก็เชื่อมันไปอีกแล้ว ถ้าเราก็เชื่อว่าเรามีพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องเป็นคนไทย มีประเพณีวัฒนธรรม ศาสนา ก็ว่ากันไป ก็ปรุงแต่งกันต่อไปนะ แล้วพวกเราก็ปรุงแต่งดิ้นรนแสวงหากระดาษกัน สอนกันและกันให้เชื่อว่าพวกเราเป็นมนุษย์ เอ๊ะ มันคงจะดีเนาะ ถ้ามีสักคนที่อาจหาญเก่งๆฉลาดฉลาดหน่อย มาบอกพวกเราว่า พวกเราไม่ใช่มนุษย์นะ พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ ทุกสรรพสิ่งที่เรารู้กันอยู่เนี่ย มันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงหรอก แม้แต่ที่รู้นี้ก็ไม่ใช่เรารู้นะ เราคือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มาก รู้ไหมทุกท่าน จิตทั้งหลายรู้ไหมเราไม่ใช่มนุษย์ ถ้ามีใครสักคนอาจหาญจะมาประกาศความจริงนี้บ่อยๆ พวกเราว่าคนอาจหาญคนนั้นเขาจะอยู่ในสังคมมนุษย์ได้ไหม สังคมมนุษย์ก็คงไล่เขาออกจากประเทศนะ หาว่าเป็นพวกเดรัจฉี เป็นพวกวิปลาส เป็นพวกวิตกจริต วิกลจริตอะไรอย่างนี้ถูกไหม ฮะ พวกเราจะรับได้ไหม ถ้าเขามาประกาศความจริง มันเหมือนกับตอนที่เขาประกาศความจริงว่า พวกท่านรู้ไหม พวกเรารู้ไหม โลกมันกลม มันไม่แบนนะ โลกมันกลม โอ้ย พอชาวบ้านได้รับรู้ข่าวแบบนี้ปุ๊บ โอ้ย โดนทำลาย โดนทำร้าย โดนไล่ออกจากบ้านจากเมือง โอ้โห เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ บอกให้นะ เฮ้อ มันเป็นอะไรที่มนุษย์เนี่ยมันหลงได้ขนาดนั้นนะ มนุษย์เชื่อว่าทุกอย่างมีตัวตนอยู่จริงอะนะ พวกเราว่าเป็นไงอะ มันขนาดนั้นไหมอะมนุษย์อะ พระอาจารย์เอง เห็นพวกเราเบียดเบียนเข็นฆ่าทำลายด่าทอนินทาว่าร้ายกัน พอไม่ชอบก็โกรธเขาเกลียดเขาด่าเขา <laughs> พอชอบก็พูดดีๆกับเขา พูดดีๆกับเขาป้อล้อเขา เรียกได้ว่าพอชอบก็กอดรัดเข้ามา พอไม่ชอบก็ผลักไสออกไป มันมีแค่นี้แหละ การปรุงแต่งนั่นนะ <laughs> แต่สำหรับผู้ที่ ได้รู้ธรรมเห็นธรรมนี่ ท่านไม่แบ่งแยกแบบนี้หรอก ท่านเห็นทั้งหมดเสมอกัน ท่านไม่เป็นนินทาว่าร้ายโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาท3 วัน 8 วันเป็นเดือนยังไม่จบเลย <laughs> อาฆาตพยาบาทเป็นปีก็ยังไม่จบอาฆาตอยู่นั่นแหละ <laughs> โอ้ย สัตว์โลกนะ เพราะอะไร เพราะความที่เชื่อว่ามีตัวตนอยู่จริงนั่นเองนะ เนี่ย ธรรมะนี่เป็นเรื่องง่ายๆนะ เส้นทางของจิตนี่ มันสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมา เรียกว่าสร้างนาม แล้วมันก็สร้าง รูปขึ้นมาอีก ซึ่งก็คือร่างกาย เรียกว่าสร้างกายหยาบกับกายสร้างกายละเอียดแล้วก็กายหยาบนะ เหมือนพวกเราเป็นธรรมชาติหนึ่งไม่มีรูปร่างนะ แล้วก็มาใส่ชุดใสๆ ชุดนี้มันเป็นรูปร่างนะ แต่เป็นรูปร่างใสๆ ชุดนี้มันมีแสงด้วย มันมีรูปร่างใสๆ พวกเราก็สวมใส่เลย เพราะพวกเราไม่มีรูปร่างนึกภาพนะ ไม่มีรูปร่าง เราต้องสร้าง ชุดขึ้นมาชุดหนึ่ง ที่มีรูปร่างถูกไหม เราก็สวมใส่ชุดกายละเอียดนี้ ซึ่งมีรูปร่างนี้ เป็นชุดใสๆนะ แล้วไงต่อ มีรูปร่างแล้วนะ เรียกว่ากายละเอียด ทีนี้เราก็ไปหาชุดหยาบๆมาใส่อีก เติมหนวด เติมเครา เติมผม เติม ทุกอย่างเข้าไป มีเสื้อผ้าใส่เรียบร้อยเลย แล้วพวกเราก็บอกว่าฉันเป็นมนุษย์ พวกเรานึกภาพสิ มันตลกไหม มันอยากเป็นมนุษย์ มันอยากเป็นสัตว์อะ จิตมันไม่มีรูปร่าง แต่มันอยากเป็นมนุษย์ อยากเป็นสัตว์ อยากมีรูปร่างเหมือนกันเถอะ มันอยากรับรู้ได้ มันอยากคิดได้ นึกได้ มีอารมณ์ได้ มันอยากเล่นกับอารมณ์ ทีนี้ล่ะ พอมันได้สร้างเส้นทางนี้ขึ้นมาแล้วเป็นไง มันก็เล่นกับอาการรับรู้ทีเนี้ย มันก็เรียนรู้ใหญ่เลยนะ รับรู้นั่นเอง แล้วไงต่อ แล้วมันก็เริ่มคิด นึก แล้วก็มีอารมณ์ มันก็เล่นกับอารมณ์นะ เวลามันมีความสุข มันหัวเราะเสียงดังเลยนะ สังเกตไหมพวกเรา สังเกตดูตัวเองไหม เวลามันพอใจมันหัวเราะเสียงดังเลย เห็นไหมเนี่ยมันหัวเราะอยู่เนี่ยมันเห็นไหมเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยมันหัวเราะแล้วมันก็ผ่านไปแล้วเนี่ย แล้วทีนี้เวลามันทุกข์มันก็ร้องห่มร้องไห้นะ มันคิดว่ามันทุกข์จริงๆอ่ะ พวกเราดูสิพวกเราว่าตลกไหม พวกเราว่ามันโง่เขลาไหมไอ้ธาตุใสๆตัวนี้ไอ้ธาตุบริสุทธิ์เนี่ย มันต้องการมาเรียนรู้เพื่อเอาปัญญาน่ะนะ มันต้องการแปลสภาพจากเนื้อความไม่รู้กลายเป็นเนื้อองค์ปัญญาเหมือนกับฮาร์ดดิสก์อ่ะ ฮาร์ดดิสก์ที่มันแผ่นเปล่าเนี่ยมันไม่มีความรู้ถูกไหมมันก็เป็นแผ่นเปล่าๆเป็นเนื้อแห่งตัว เนื้อแม่เหล็ก อ่ะทีนี้การที่มันจะมีความรู้ก็ต้องเรียนรู้ถูกไหม พอมันได้เรียนรู้มันก็ได้ความรู้ก็คือความรู้ทั้งหลายก็เหมือนกับความรู้ที่อัดลงไปในฮาร์ดดิสก์นั่นแหละอัดลงไปในซีดีนั่นแหละ ฮาร์ดดิสก์นั้น